โปรแกรมการแข่งขันรอบก่อนรองชนะเลิศของนักแบดมินตันไทย ในรายการ Al Ain Masters 2025 เป็นโปรแกรมการแข่งขันของวันศุกร์ที่ 3 ตุลาคม 2568 ซึ่งเป็นรายการสะสมคะแนนระดับ BWF World Tour Super 100 ชิงเงินรางวัลรวม 120,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 3,800,000 บาท โดยจัดขึ้นที่กรุงอาบูดาบีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ประเภทชายเดี่ยว อิคคิว พณิชพล ธีรรัศกุล มือวางอันดับ 4 ของรายการและมืออันดับ 39 ของโลก จะพบกับเหงียนไหดัง มืออันดับ 64 ของโลกจากเวียดนาม จะลงแข่งขันในคอร์ตที่ 1 คู่ที่ 3 โดยจะเริ่มประมาณ 6:40 น.ตามเวลาประเทศไทย เวลาการแข่งขันอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสม เงินรางวัลสำหรับผู้ที่ผ่านเข้ามาในรอบก่อนรองชนะเลิศรายการนี้ ประเภทเดี่ยว จะได้รับ 720 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 23,000 บาท และประเภทคู่จะได้รับ 870 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 28,000 บาท และได้คะแนนสะสมเพิ่ม 3,030 คะแนน โปรแกรมการแข่งขันรอบ 16 คนสุดท้ายของนักแบดมินตันไทย ในรายการ Mac North Harbour International 2025 เป็นโปรแกรมการแข่งขันของวันศุกร์ที่ 3 ตุลาคม 2568 ซึ่งเป็นรายการสะสมคะแนนระดับ BWF International Challenge ชิงเงินรางวัลรวม 17,500 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 560,000 บาท โดยจัดขึ้นที่เมืองโอ๊กแลนด์ราชอาณาจักรนิวซีแลนด์ ประเภทชายคู่ โอ๊ต เฉลิมพลเจริญกิจอมร จับคู่กับทีมวรพลทองสง่า คู่มือวางอันดับ 4 ของรายการและคู่อันดับ 73 ของโลก จะพบกับหงหมิงเฉิน จับคู่กับหลินยูหยู จากไชนีสไทเป จะลงแข่งขันในคอร์ตที่ 3 คู่ที่ 5 โดยจะเริ่มประมาณ 7:25 น.และประเภทชายคู่ เบสพงศกรทองคำ จับคู่กับโบ๊ทวงศธรทองคำ คู่อันดับ 156 ของโลก จะพบกับซูชิงเฮง จับคู่กับอูกวนซุน คู่มือวางอันดับ 3 ของรายการและคู่อันดับ 52 ของโลกจากไชนีสไทเป จะลงแข่งขันในคอร์ตที่ 1 คู่ที่ 7 โดยจะเริ่มประมาณ 8:30 น.เวลาการแข่งขันอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสม และเวลาที่แจ้งทุกคู่เป็นเวลาประเทศไทย ใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนช่องนี้ในทุกช่องทาง ขอบคุณที่รับชมครับ